สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเนาะ นะครับผมเดี๋ยวจารย์สุขจะพามารับชมดู เนาะ งานนะครับผมที่ ทำตอนนี้นะครับผมว่าจะ เป็นลักษณะประมาณไหนเนาะนะครับผมทุกท่าน เป็นหน้างาน ตอนนี้ก็จะเป็นการ เก็บ งาน ร้อยนะครับผมเก็บเก็บงานร้อยนะครับ ความเรียบร้อยนะเดี๋ยวจะพามา อัปเดตให้รับชมนะครับว่า ประมาณไหนบ้างนะครับผมตอนนี้งานใกล้เสร็จยังนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเรา ไปหาทีมงานก่อนนะครับผม ทีมงานจารย์สุขก่อน อันนี้ไม่มีนะครับได้ยินเสียงพัดลมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ไป เสียงพัดลมอยู่ฝั่งนี้นะครับผม เป็นงานเก็บสีเนาะ เก็บสี ครับ เก็บสี สีผิวผนังก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็ ดู ตัดสีตัดอะไรปุ๊บดูแล้วเนียนตานะครับผมไม่ผิวเรียบ นะครับผม มีเหลี่ยมมีมุมนะครับผม มีเหลี่ยมมีมุมฝั่งนี้ก็กำลังล้างห้องน้ำนะครับยายหนูยายหนู อ่าโอเคครับได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวเราไป ดูนะครับผมตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการล้างห้องน้ำเนาะ อ๋อนี่ครับผมล้างห้องน้ำทำความสะอาดรับจบนะครับผมรับจบนี่ นะครับตอนนี้ยายหนูกำลังรับจบอยู่นะครับผมนี่ ทุกท่าน อาบห้องน้ำเพื่อที่จะ เก็บเนาะเช็ด กระเบื้องยาแนวนะครับผมเนี่ยครับล้าง ความสะอาดนะครับผม นี่นะครับ ก็ โอเคครับผมก็ล้างแล้วก็เราก็จะได้ปิดล็อกเนาะเป็นห้องห้องไปนะครับผม นี่ ภายในห้องก็ ประมาณนี้เนาะเรียบเนียนกิ๊กนะครับผม อ่าเนี่ย ผมนะครับผม นะครับห้องโถงก็จะเก็บทำง่ายหน่อยนะครับผมห้องโถง นี่ครับ โอเคครับผมจารย์สุขก็จะมาอัปเดต เบื้องต้นเนาะหน้างานก็จะประมาณนี้นะครับผมในการทำงานเนาะ โล่งๆนะครับผมเก็บไล่มานะครับผม ตรงไหนที่เป็น คอมเมนต์นะครับอันนี้เป็นรอยขีดข่วนเนาะสีเปื้อนนะครับผมสีเปื้อน สีแล้วนะครับผมส่วนมากจะเปื้อนรอยนิ้วมือครับผมทุกท่าน เปื้อนรอยนิ้วมือเนาะเปื้อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับผม อี พี นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ